สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการธรรมะบริหารชีวิต และบริหารจิตให้ใจเป็นสุขค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีคำถามที่จะไปถามกับพระอาจารย์ถึงสามตอนด้วยกันค่ะ ซึ่งตอนแรกนะคะเป็นคำถามที่ว่าการที่เราสวดมนต์ด้วยตัวเราเอง กับการที่เรานะคะเปิดบทสวดมนต์ฟังเนี่ยได้บุญเท่ากันหรือไม่ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะฟ้าเองก็อยากรู้ค่ะ เราไปถามพระอาจารย์กันเลยนะคะ ไปค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ พระอาจารย์เจ้าค่ะวันนี้นะคะฟ้ามีคำถามถึงสามคำถาม ซึ่งแต่ละคำถามเนี่ยก็จะเป็นคำถามของทางบ้านนะคะ ซึ่งคำถามแรกตอนที่หนึ่งเนี่ยเป็นคำถามที่ว่าระหว่างการที่เรานะคะสวดมนต์ด้วยตัวเองกับการที่เราไม่ว่าง แต่เราเปิดบทสวดมนต์ในออนไลน์ฟัง แบบนี้จะได้บุญเท่ากันหรือไม่เจ้าคะ
กรณีการสวดมนต์สวดมนต์ด้วยตัวเองคือจำบทสวดได้หรือจำไม่ได้เปิดแบบสวดหรือจำได้ก็ยังเปิดแบบสวดอันนี้ในกรณีนี้คือสวดด้วยตัวเองกับอีกอันหนึ่งการฟังสวดการฟังสวดคือไม่ได้สวดคือฟังอย่างเดียวการสวดมนต์เนี่ยเราสวดในภาษาที่พุทธเจ้าทรงเผยแพร่ทรงเผยแพร่พระธรรมเนี่ยทรงใช้ภาษาบาลีภาษามคธภาษาบาลีที่ใช้สวดเนี่ยเป็นภาษาที่เก็บไว้ซึ่งพระธรรมวินัยและข้อวัดต่างๆทีนี้การสวดสาธยายเรื่องเหล่านี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความดีคือเป็นบุญสวดด้วยตัวเองแต่ตัวเองไม่รู้ความหมายแต่สวดด้วยความตั้งใจดีและทรงจำอันนั้นไว้ได้ก็ถือว่าดีถ้าไม่รู้ความหมายก็ไปหาความหมายทีหลังได้แต่ความตั้งใจดีคือเจตนาในการสวดเนี่ยดีก็ต้องบอกว่าดีความดีนั้นก็เรียกว่าบุญทีนี้จะสวดด้วยตนเองโดยจำได้หรือจำไม่ได้เปิดแบบสวดก็ตามก็ได้สวดอยู่ดีเอาวันนี้จำไม่ได้ต่อไปบ่อยๆเข้าสวดบ่อยๆเข้าก็จำได้ก็จะไม่ต่างกันดังนั้นการสวดเองเนี่ยเท่ากับว่าตัวเองเนี่ยทรงจำพระธรรมวินัยข้อวัดปฏิบัติในศาสนาเป็นการช่วยทรงจำเป็นการสืบทอดศาสนาอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าดีแล้วผู้สวดเองเนี่ยเมื่อมีใจแน่วแน่เพ่งในบทสวดไม่ได้วอกแวกไปทางไหนทางโน้นทางนี้อะไรเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามารักษาเอาไว้ได้ซึ่งบทสวดนั้นไม่ใช่สวดได้คล่องแต่ใจคิดเรื่องอื่นไม่ถูกอย่างนั้นเขาเรียกว่าการสวดโดยไม่ตั้งใจการสวดโดยไม่ตั้งใจเนี่ยถามมีผลอย่างไรจะบอกว่ามีผลมากคงไม่ใช่เพราะความตั้งใจอ่ะไม่ใช่อยู่ที่บทสวดจิตวอกแวกอ่ะการสวดมนต์ให้จิตมาสงบลงได้คือจิตต้องแน่วแน่เพ่งอยู่ในบทสวดเป็นการทำสมาธิเพราะจิตไม่วอกแวกในเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาจิตก็เป็นสมาธิดีแต่ไม่ใช่สมาธิในขั้นระดับฌานนะคือเป็นความตั้งใจดีและจิตก็แน่วแน่อยู่ในบทสวดอย่างนี้จิตก็สงบได้จิตสงบเนี่ยก็คือมันไม่มีจิต ที่ฟุ้งซ่านเมื่อไม่มีจิตฟุ้งซ่านเนี่ยจะไปทุกข์ได้ยังไงอ่ะงั้นบทสวดเนี่ยที่สวดไปสวดไปบางทีบอกไม่รู้ความหมายจะไปได้อะไรบางครั้งเนี่ยถ้ามีจิตแน่วแน่ตั้งใจในบทสวดเพ่งในบทสวดดีเนี่ยจิตสงบได้จิตสงบได้เนี่ยนั่นแหละก็เป็นบุญเป็นความดีส่วนผู้ที่ฟังบทสวดโดยตนเองไม่ได้สวดที่ฟังแบบผิวเผินฟังเรื่อยเปื่อยไปโดยไม่กำหนดความหมายไม่กำหนดเนื้อหาไม่กำหนดบทสวดเนี่ยฟังเผินๆไปถามว่าจะดีไหมก็ดีเท่ากับผู้ที่ตั้งใจฟังตั้งจิตตั้งใจฟังเสียงสวดก็จะได้ความสงบเหมือนกันเพราะจิตไม่วอกแวกเหมือนกันแล้วบางทีรู้ความหมายด้วยก็มีโอกาสที่ฟังสวดไปแล้วพิจารณาเนื้อความก็ได้เพราะตัวเองไม่ได้ตั้งใจที่จะสวดตั้งใจที่จะฟังฟังให้รู้ความหมายสองอย่างนี้คือสองอย่างคือการสวดเองหรือการฟังบทสวดถ้าได้ความสงบก็สงบเหมือนกันส่วนเรื่องความรู้สวดได้เองมีทั้งที่รู้ความหมายและไม่รู้ความหมายที่ไม่รู้ก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมรวมแล้วสวดเองแล้วทำให้ได้ความรู้ในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและการฟังสวดก็ฟังไปแล้วก็ได้ความรู้ความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้บุญไม่ได้ต่างกันเลยต่างกันที่รูปแบบแต่เนื้อหาคือจิตสงบและเนื้อหาที่เราได้ฟังหรือสวดเองตรงนั้นใช้ไปประพฤติปฏิบัติได้
เท่ากัน เราก็มาดูกันในส่วนว่าเมื่อฟังในบทสวดนั้นหรือแม้แต่สวดเองก็ตามจิตสงบหรือไม่ให้ดูตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะที่เป็นตัววัดว่าได้บุญเท่ากันหรือไม่
ใช่จิตสงบ
พระอาจารย์เจ้าคะบางครั้งเนี่ยที่เราสวดมนต์เนี่ยใจมันก็เผลอคิดถึงเรื่องอื่นไปบ้างแล้วเราก็สามารถที่จะดึงความคิดนั้นกลับมาสู่บทสวดมนต์ได้อีกเพราะไม่งั้นจะสวดผิดเจ้าค่ะแม้แต่บางครั้งเนี่ยที่เราฟังบทสวดมนต์ก็ตามบางทีมันก็ลอยไปจนคิดเรื่องอื่นไปบ้างแล้วเราก็ค่อยๆดึงกลับมาแบบนี้เจ้าค่ะต้องบอกว่าเวลาเราทำธุรกิจหน้าที่การงานบางทีมันก็ยังมีความกังวลอยู่บ้างแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังดึงกลับมาสู่บทสวดนั้นได้อยู่เจ้าค่ะพระอาจารย์อย่างนี้ถือว่า <laughs> สมาธิของเราที่เราทำอะค่ะมันมันมันหลุดไปบ้างเหมือนตอนเวลานั่งสมาธิบางทีมันก็นึกถึงเรื่องอื่นไปบ้างคล้ายๆกันไหมเจ้าคะ
ก็การที่เราเพ่งบทสวดเนี่ยก็เหมือนเราทำสมาธิคือเพ่งอารมณ์กรรมฐานเพ่งไปเพ่งไปบางทีอารมณ์อื่นมันก็เข้ามาซึ่งไม่ใช่อารมณ์กรรมฐาน
ใช่ใช่เจ้าค่ะ
ทีนี้เมื่อเปลี่ยนไปแล้วอารมณ์ไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วก็สามารถทำคืนได้กลับมาทำให้เหมือนเดิมตามความตั้งใจได้
ถ้าเกิดเรารู้ตัวว่าจิตเราเริ่มไม่ได้คิดถึงบทสวดแล้วก็พยายามดึงกลับมาถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆทำอยู่สม่ำเสมอมันก็จะทำให้เราอะสามารถที่จะมีสมาธิกับการสวดมนต์นั้นๆได้มากขึ้นใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
คือการสวดบ่อยเนี่ยเท่ากับว่าการฝึกจิตฝึกความคิดการฝึกจิตการฝึกความคิดเนี่ยฝึกให้มันอยู่ในคันลองที่เราต้องการคืออยากจะทำให้จิตมันแน่วแน่มั่นคงในเรื่องที่ควรก็อาศัยการฝึกฝนการสวดเนี่ยก็เป็นบทที่เราใช้ฝึกเหมือนกันรวมแล้วเนี่ยผลของการที่เราได้สวดไปเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นสภาพที่จิตใจเนี่ยถูกฝึก และเรื่องอื่นๆเราก็ต้องฝึก เรื่องนี้ฝึกแล้วเรื่องอื่นก็ต้องฝึกเหมือนกัน ประโยชน์ได้จากการที่เราฝึก อันนั้นมองเห็นประโยชน์ที่ได้ทำไปเนี่ย เพียงบทสวดเนี่ยอย่าคิดว่าไม่มีความหมาย เพราะว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชน ควรจะทรงจำธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ในส่วนที่เป็นประโยชน์ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ประพฤติปฏิบัติ ว่าเราประพฤติถูกหรือผิด เราจำสิ่งที่ถูกต้องไว้ได้ เวลาเราประพฤติไปเนี่ยสิ่งที่เราจำได้ในธรรมะคำสั่งสอนที่ดีเนี่ยจะเป็นตัวตรวจสอบความประพฤติของเราในทีว่าถูกตรงตามที่เราตั้งใจไหม
และจะมีคำถามในช่วงที่สองเจ้าค่ะ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาคล้ายๆกันกับช่วงที่หนึ่งซึ่งเป็นคำถามที่ต่อเนื่องกันนะเจ้าค่ะ ในเรื่องที่ว่าระหว่างการที่เราเนี่ยสวดมนต์นะคะ แล้วเราเข้าใจในบทสวดนั้นกับอีกอย่างหนึ่งคืออย่างเราเป็นฆราวาสเนี่ยไม่ได้เรียนบาลีมา ก็สวดแบบบาลีแต่ไม่เข้าใจ อย่างนี้ผู้สวดจะได้บุญที่แตกต่างกันหรือเปล่าเจ้าค่ะ เดี๋ยวตอบในช่วงที่สองเจ้าค่ะ